สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอก็จะมาแชร์เทคนิคการเปลี่ยนชื่อเพจนะคะ จะมีบางคนนะที่ตั้งชื่อเพจไปนานแล้วนะคะ ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนชื่อเพจใหม่นะคะ แต่ลืมไปว่าเฮ้ยมันจะเปลี่ยนยังไง เพราะว่าเคยชินกับการใช้เมนูเดิมๆนะคะ และที่สำคัญนะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า Facebook เขามีการเปลี่ยนแปลงเมนูตำแหน่งต่างๆเยอะมากนะคะ ทีนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ให้คลิกไปที่ Facebook ของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เข้าไปที่โปรไฟล์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเพจ Facebook ของเรานะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้คลิกไปตรงชื่อตรงนี้ของเราเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราจะเห็นตรงคำว่าการตั้งค่านะคะ ตรงมุมซ้ายมือนะคะ เมนูซ้ายมือ คลิกตรงการตั้งค่าได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคำว่าการตั้งค่าเพจนะคะ แล้วก็เอาเมาส์นะคะ เลื่อนมาที่ขวามือนะคะ เราจะเห็นตรงคำว่าชื่อนะคะ ให้เรานะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้เราจะเห็นชื่อเพจของเราแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เรานะคะ คลิกตรงคำว่าแก้ไขได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็เอาเมาส์ไปคลิกตรงชื่อเพจของเราอะค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อเพจได้เลยนะคะ อย่างสมมุติว่าเราบอกว่าขายสินค้า ขายสินค้า ในครัวเรือนสมมุตินะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ชื่อนี้นะคะ เราก็คลิกตรงคำว่าตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าระบบ Facebook เขาให้เราเปลี่ยนแปลงชื่อนี้ได้นะคะ เขาก็จะให้เราใส่ password ของ Facebook ของเราเนี่ยเข้าไป จากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดยืนยันได้เลยนะคะ ชื่อก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเราอยากจะมาเปลี่ยนอีกเนี่ย ไม่ได้นะคะ จะต้องรออีก หกสิบ วัน แล้วถึงจะมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ไอไม่เปลี่ยนนะคะ กดยกเลิกไปก่อนนะ ทีนี้ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะมี Link URL ถ้าหากว่าเราอยากจะใส่ Link URL เราก็แก้ไขตรงนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวไอจะลองใส่ดูนะคะ ตรงนี้จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้าสมมติว่าชื่อไหนใช้ไม่ได้ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายกากบาทแบบนี้นะคะ แล้วถ้าสมมติว่ามันใช้ได้ มันจะขึ้นยังไงนะคะ อ่ะ ก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้มาให้นะคะ แล้วชื่อของเราอะ Link URL เนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้ เวลาเราก๊อปให้เพื่อนใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นชื่อที่เราตั้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานะคะ คลิกเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้ว Facebook เขาก็จะให้เราใส่รหัส password password Facebook ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ไป จากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ อันนี้ไอไม่ใส่นะ เราก็กดยกเลิกออกไปนะคะ โอเค อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันไปให้เพื่อนๆหลายคนนะคะ บางคนเขาอาจจะยังไม่รู้วิธีการเปลี่ยนชื่อเพจ แต่อยากจะเปลี่ยนชื่อเพจ เอ๊ะ ทำยังไงนะ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย